สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับครูคุณครูอมรานะคะ แล้ววันนี้คุณครูอมราจะมาสอนในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูอมราก็จะมาสอนเรื่องการทำความดี การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว และการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูอมราก็จะมาบอกความหมายเรื่องการทำความดีก่อน การทำความดีคืออะไร ก็คือการกระทำตนหรือการปฏิบัติตนเป็นคนดีไม่เดือดร้อนผู้อื่น หรือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นค่ะ นี่คือการทำความดีนะคะ และการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ไม่ยากเลย นักเรียนอาจจะปฏิบัติอยู่ทุกวันแล้วก็ได้ แต่คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น นักเรียนการทำความดีต่อพ่อแม่ใช่ไหมคะ การช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ หรือการช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง การเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆเรื่อง หรือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สั่งสอนเรา อันนี้ก็เป็นการทำความดีในครอบครัวเช่นกันค่ะ และการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็นักเรียนอาจจะเคยปฏิบัติอยู่ในทุกๆวันแล้วเหมือนกัน แต่คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่างเช่น นักเรียนเห็นเงิน หล่นอยู่กลางสนามโดยที่ไม่ใช่ของตนเอง นักเรียนจะทำอย่างไรคะ ใช่ค่ะแน่นอนนักเรียนต้องเอาไป แจ้งคุณครู ให้คุณครูตามหาเจ้าของเงินนั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนทำปัจจุบันอยู่แล้ว นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคุณครูประกาศตามหาใครทำเงินหล่นหายบ้างคะมารับที่คุณครูได้เลยนะคะ อันนี้คือการทำความดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งการตั้งใจเรียน การเชื่อฟังคุณครูในการตั้งใจเรียนต่างหรือเชื่อฟังในเรื่องอื่นๆ อันนี้ก็เป็นการทำความดีเหมือนกัน และการทำความดีไม่ใช่แค่การทำความดีกับคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู อย่างเดียว อ่า นักเรียนอาจจะทำความดีกับเพื่อนๆด้วยก็ได้ อย่างเช่น ช่วยเพื่อน กวาดห้อง ถูห้อง หรือทำความสะอาดในห้องเรียน อันนี้ก็เป็นการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนเช่นกันค่ะ อ่ะ แล้ว การแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเช่นนักเรียนอาจจะเจอเหตุการณ์ ในที่บ้าน อย่างเช่นคุณแม่ คุณแม่ไม่สบาย นักเรียนเจอคุณแม่ไม่สบาย นักเรียนจะทำความดีได้อย่างไร จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร อ่า ก็อย่างเช่น อาจจะช่วย โทรศัพท์หาคุณพ่อให้ไปซื้อยาให้หน่อยอ่าหรือว่าอาจจะช่วยเช็ดตัวคุณแม่หรือถ้านักเรียนมีน้องก็ช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระตรงนี้ได้อันนี้คือการแก้ปัญหาในการทำความดีที่นักเรียนเจอที่บ้านอ่าอย่างเช่นอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่านักเรียนเจอคุณครูถือของหนักๆนักเรียนจะช่วยคุณครูอย่างไรคะจะเดินผ่านเลยไปหรือว่าจะช่วยคุณครู หยิบของตรงนั้นอ่าคุณครูขา หนูช่วยถือของนะนะคะคุณครูอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรแต่นี่คือการแสดงความมีน้ำใจก็เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเหมือนกันอ่ะวันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนคลิปไปดูทีหลังก็ได้นะคะแล้วก็วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามห้าข้อตรงนี้นะคะจะเขียนลงในสมุดก็ได้และคุณครูจะมาตรวจตอนเปิดเรียนอีกทีนะคะข้อที่หนึ่ง อ่าคำถามอ่ะขอให้จับข้ออ่าคำถามก็คือให้นักเรียนเขียนวิธีการแก้ปัญหาเมื่อนักเรียนเจอเหตุการณ์ดังต่อไปนี้มีอยู่ห้าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่หนึ่งเมื่อนักเรียนเจอคุณแม่ไม่สบายนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรข้อที่สองเมื่อนักเรียนเห็นขยะตกลงพื้นนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไร ข้อที่สามเมื่อนักเรียนเห็นน้องร้องไห้ในขณะที่คุณแม่ทำงานบ้านอยู่นักเรียนจะช่วยแก้ปัญหาอย่างไรนะคะข้อที่สี่เมื่อเห็นธนบัตรหล่นอยู่กลางสนามหรือในห้องโดยที่ไม่ใช่ของตัวเองนักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรและข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ถ้าวันนี้ เป็นวันพระนักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการแสดงการทำความดีนะคะมีอยู่ห้าข้อแค่นี้นักเรียนอย่าลืมทำลงในสมุดและเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนเจอกัน สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ